ปล่อยกูไปว่าแสบ ก็กูล็อกเหรอครับ ไอ้ชาวล็อกมึงเตรียมตัวตายได้แล้ว กูไม่กลัวหรอกเพราะกูมีแพนด้านรก เชี่ย <laughs> กูคืออินดี้มาสเตอร์
สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ หลายคนอาจสงสัยว่าคลิปใน channel ผมนี่มันอาจจะมีแต่พวกไร้สาระนะฮะไม่จริงครับ วันนี้ผมก็มา confirm ด้วยตัวเองนะครับว่าใน channel ผมนี้ก็มีคลิปสาระเหมือนกันนะครับ วันนี้เราจะมาสอนการทำ Animation ด้วยโปรแกรม Adobe Flash นั่นเองนะครับ หลายคนก็คือมีคนถามเข้ามาบอกให้สอนหน่อยนะฮะจะให้มานั่งพิมพ์ก็ ลำบากครับ ไม่รู้เรื่องด้วยครับ มันเออมันต้องสอนสไตล์ผมครับ เข้าใจแน่นอนครับ แบบดูคลิปนี้จบแล้วโอ้โหบรรลุเลยครับ ไปเปิดโปรแกรมปุ๊บโอ้โหสร้างหนังฟอร์มยักษ์ได้เลยนะฮะ ตัวอย่างนี้ผมจะใช้โปรแกรม Adobe Flash ซี เอส สาม นะ Professional ในการสอนนะครับ นะฮะที่ผมแนะนำ ซี เอส สาม นะครับ มันมี ซี เอส สี่ ซี เอส ห้า ด้วยนะครับ แต่ ซี เอส ห้า นะครับ มันแดกสเปคครับ ไม่ต้องใช้ครับ แถมอ่า มันยังไงอะ บอกไม่ถูกกับมันกินสเปค มันช้า มันมันโหลดนู้นโหลดนี่ มันเครื่องมือ interface ดูยากนะ ถึงจะมีเครื่องมือ bone กระดูกก็เหอะนะครับ แต่ผมแนะนำ ซี เอส สาม ดีกว่า รวดเร็วทันใจนะฮะ แต่อะไรก็ง่ายไปหมดเลยนะฮะ นะฮะ เปิดเร็วด้วยนะฮะ มาเปิดแฟลชขึ้นมาใช่ไหมครับ แล้วก็เอ่อมาดู ตรงนี้นะฮะ create new flash file นะฮะ เราจะมาสร้าง นะครับ สร้างไฟล์ Flash document นะฮะ ก็ต้องกดอันนี้ครับ Action Script สามจุดศูนย์ ครับ ไม่รู้อะไรกดอันนี้ครับ เชื่อผมครับ รับรองครับ กดออกไปนะครับ ก็จะมี หน้าต่างโปรแกรมใช่ไหมฮะ นี่ก็จะเป็นพื้นที่วาดการ์ตูนใช่ไหมฮะ อย่างแรกที่เราจะวาดการ์ตูนก็คือเราต้องมีความ art ในตัวนะฮะ การวาดการ์ตูนก็คือก็ต้องวาดการ์ตูนสวยหรือเปล่า หรือว่าจะวาดเหี้ยๆก็ได้แต่ออกแนวฮาเออ ก็ไม่มีใครว่าเนี่ยครับ เหมือนไอโดเรมอนเถื่อนนะฮะ ก็ประมาณนั้นเหมือนกันครับ แต่เราจะมาลองวาดการ์ตูนกันครับ เอ่อ การวาดการ์ตูนนะครับ ก็วาดประมาณนี้นะฮะ อันนี้ก็ เอ่อ อันนี้หัวคนใช่ไหมฮะ อันนี้ก็เป็นตัวครับ อันนี้ก็เป็นก้างครับ ก้างแล้วก็ เอ่อ อันนี้หูคนนะฮะ หูคนใช่ไหมฮะ แล้วก็มีคิ้วนะฮะ มีตา นะฮะ แล้วก็ปากยิ้มนะฮะ อ่า มีผมด้วยนะฮะ เออ เสร็จแล้วตัวการ์ตูน เสร็จแล้ว อืม อย่า ไม่ใช่ครับ วาดอย่างนี้ก็ได้ครับ ยังไงก็ได้มีใครว่าครับ ตอนแรกเราต้องต้องมาปรับไซส์ก่อน เวลาคุณอยากได้ขนาดเนี่ย อยากให้การ์ตูนคุณมันใหญ่เท่าไหร่ เออมันเล่นใหญ่เท่าไหร่ มันเล็กเท่าไหร่ ไม่ใช่ขนาดนะครับ แต่เป็นขนาดขนาดขนาดไงขนาดการ์ตูน ขนาดจออะไรเงี้ย ภาพมันจะเล็กนะฮะ อ่านี้กดตรงนี้เลยครับ ไซส์ตรงนี้ครับห้าร้อยห้าสิบคูณสี่ร้อยโอเค ผมปรับเป็นขอปรับเป็นหกร้อยสี่สิบเอ่อคูณสามร้อยสิบหรือว่าแปดร้อยคูณหกร้อยก็ได้ครับ แล้วแต่สะดวกครับ อ่า ต่อมาครับ คลิกโอเคครับ ก็จะเห็นว่าพื้นที่การทำงานเราใหญ่ขึ้นนะ โอจัมโบ้เลยนะโอจอร์ดนะฮะ อ่า มาดูตรงนี้ก่อนต่อครับ จากไซส์ตัวนี้เป็น background background นะ background ก็คือพื้นหลัง stage นะพื้นหลังพื้นหลังของกระดานวาดรูปนะฮะ จะเอาสีเหี้ยอะไรก็ได้มีใครว่าครับ สีขาวไปก็ได้ฮะ ตรงนี้เป็น frame rate frame rate ก็คืออะไรก็คือการแสดงภาพ ยังไงอะ หนึ่งภาพหนึ่งวิต่อสิบสอง เอฟ พี เอส หนึ่งวิต่อสิบสองภาพในนี้ก็คือหนึ่งวินาทีนะครับคือมีสิบสองภาพแสดงในหนึ่งวิ มันมันจะ lag ครับสิบสองสิบสองภาพมันน้อยไปครับมันเลยทำให้การ์ตูนเราจะดูแบบเอ่อกากๆนะครับแบบ ไม่ลื่นนะครับ ต้องปกติเขาใช้ยี่สิบห้ากันครับ confirm ครับยี่สิบห้ายี่สิบเก้าสามสิบเนี่ยนะครับยี่สิบห้าดีกว่าครับยี่สิบห้าแนะนำไม่ใช้ครับ วิธีการซูมเข้าซูมออกครับ กด control แล้วก็กดตัวลบนะฮะตัวลบตัวบวกนะฮะกด control แล้วก็ตัวลบแล้วก็ตัวเท่ากับนะฮะ ตัวลบลบที่ว่าคือตัวขอไข่อะครับ control บวกขอไข่แล้วก็ ก็คือซูมออกถ้าเกิด control บวกชอช้างก็จะเป็นการซูมเข้าครับหรือปุ่มเท่ากับนะฮะอย่างนี้นะฮะเอ่อโอเคเราก็ได้มาเท่านี้ใช่ไหมฮะอย่างแรกที่เราต้องทำคือวันนี้เราจะมาสอนการผ่าน Animation แบบ motion tween แบบ shape แบบ frame by frame นะครับเรื่องอ่าเริ่มต้นด้วยการ motion tween motion tween คืออะไรนะฮะก็คือ motion tween คือง่ายๆที่ผมเข้าใจก็คือการเคลื่อนที่จากอีกจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งนะครับ ง่ายๆนะฮะ อย่างแรกมาดูนี้ก่อนเลยครับสำคัญนะฮะ layer หนึ่ง layer คืออะไร layer คือภาพที่เราวาด มาที่อันนี้วงกลม อันนี้คือ layer ของวงกลม กดสร้าง layer ใหม่ อันนี้คือ layer ของหู สร้าง layer ใหม่ อันนี้คือ layer ของหู อะไรอย่างเงี้ย อันนี้เออไม่ใช่หูอันนี้จมูกฮะ เออจมูก เออดูเหมือนอันนี้จเออเออนะนะเออจมูกนะฮะ layer โอเค ใช่ไหม layer การทำงาน นะครับ ก็คือเราจะมาแก้ไข Animation หรือว่าจะสั่งให้มันวิ่ง ต้องตรงนี้ที่เดียวครับผมจะลบอะไรก็ได้นี่ลบ layer ทิ้ง อันนี้จะโอ้ยอะไรนั้นยุ่งยากครับ อ่าง่ายๆก่อนเลย ตอนแรก keyframe แรก มารูปวงกลม มารูปหนึ่งใช่ไหมครับอ่าจากนั้นนะครับ มาที่คลิกที่ keyframe ที่สามสิบใช่ไหมฮะ คลิกนะฮะ กด เอฟ หก ครับ เอฟ หก ปุ๊บ ทำไมต้องกด เอฟ หก เอฟ หก ก็คือการสร้าง keyframe เหมือนแบบสร้างให้มันเหมือนเหมือนมีอะไรขึ้นมาเหมือนเหมือนมีอะไรเปลี่ยนแปลง สร้างเพื่อว่าไอ้ตรงนี้มันเปลี่ยนแปลง นะ ถ้าเกิดเราไม่สร้าง มันเปลี่ยนแปลงอ่ะผมลองดูผมย้ายไอ้นี่มานี่ใช่ไหมครับแล้วมาคลิกที่เฟรมหนึ่งปุ๊บเฟรมหนึ่งมันอยู่ตรงนี้เฟรมสามสิบมันอยู่ตรงนี้เห็นไหมฮะถ้าเกิดผมแบบเอ่อไอ้นั่นล่ะ กด เอฟ ห้า เอฟ ห้า คือการสร้างเฟรม เห็นไหมแค่ยืดยืดมาอย่างเงี้ยนะฮะแต่มันมันไม่ใช่มีจุดดำๆอย่างเงี้ยมันมันไม่ใช่ keyframe มันมันผมย้ายนี่มานี่ปุ๊บ อ่ะกดเฟรมหนึ่งอ่ะเฟรมหนึ่งย้ายไปอยู่นี่ อ๋อนี่ก็ย้ายไปอยู่นี่เห็นไหมเห็นไหมครับว่าจุดสีดำนั่นแหละ keyframe จุดสีดำที่เรียก keyframe ก็คือการกำหนดตำแหน่งครับผมอ่ะ เอฟ หก ปุ๊บย้ายมานี่ เอฟ หก ปุ๊บมานี่ เอฟ หก ปุ๊บมานี่เห็นไหมครับว่าจะการแสดงก็จะแตกต่างกันครับผมต่อมานะครับเอ่อ ทำไมน้องสร้าง keyframe ด้วยการทำ motion tween มันเกี่ยวอะไรกับ keyframe ใช่ครับเพราะมันต้องสร้างแน่นอนครับไม่งั้นจะทำให้มันเลื่อนได้ไงครับตอนแรกอันนี้อยู่นี่ใช่ไหมฮะ F เอ่อ F สามสิบเฮ้ย keyframe ที่สามสิบโอเคกด เอฟ หก ปุ๊บแล้วก็ดึงมาทางนี้ครับ ปุ๊บใช่ไหมฮะเอ่อจากนั้นก็คลิกคลิกขวาที่ตรงไหนก็ได้นะฮะที่มันอยู่ในช่องของสองช่องนี้นะฮะไอ้เคียนี่ไม่เกี่ยวครับเอาไปครับ อ่าลบออกลบออกลบออกเอ้า ลบออกโอเค remove frame ไปโอเคใช่ไหมฮะอ่ามาดูในช่องนี้นะคลิกขวาแล้วก็เลือก create motion tween นะปุ๊บก็จะเห็นว่าอ่าตรงนี้มีลูกศรอ่ามีเส้นตรงครับชี้ไปถึงไอ้นี่นะกด enter ดูครับ ปุ๊บ นะครับจะเห็นว่าไอ้จุดเราสร้างมันเอ่อตอนแรกจุดแรกอยู่นี่จุดสองอยู่นี่เห็นไหมครับมันก็เลยจากจุดแรกมาอีกจุดหนึ่งอย่างที่ผมได้กล่าวไว้ข้างต้นนะฮะอ่ามีคนสงสัยว่าบางทีทำไมทำแบบมันหมุนๆแล้วมันไม่หมุนวะมันหมุนยังไงมันหมุนแบบนี้นะฮะ อ้าวเชี่ย อย่างนี้นะฮะอย่างแรกเอออย่างเช่นมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมฮะผมมาเฟรมที่ยี่สิบห้าผมให้ผมหมุนมันมาอย่างนี้ แล้วผมก็ขวา create motion tween จะเห็นว่ามันหมุน ครับต่อมาเราจะมาดูเรื่องการแก้ไข keyframe กันบ้างครับบางคนแบบจะจะลบ keyframe จะเอ่อจะล้าง keyframe จะอะไรอย่างนี้มันกดอะไรยังไงงงได้ครับไม่ใช่เราจะลบ keyframe ตรงนี้ไม่ใช่กด delete นะฮะ delete คือมันลบไอ้ในนี้ออกไปครับมันไม่ได้ลบไอ้ตรงนี้ฮะและตรงนี้ก็จะเป็นที่อะไรก็ไม่รู้ถึงจะ error นะมันมันจะดูแบบแปลกๆนะฮะเอากลับเอามันกลับมาฮะเราจะให้แบบลบ keyframe นี้ออกโดยโดยแบบ อ่านะฮะกดตรงนี้ฮะคลิกขวามานะฮะที่ keyframe ต้องการจะลบแล้วก็เลือก clear keyframe นะครับปุ๊บ keyframe ก็จะหายไปครับ อันนี้ไอ้จุดๆนี้คือ motion tween ครับ ที่ผมสั่งให้มัน motion อยู่ฮะ พอเราลบลบออกมันก็ไอ้ motion มันก็หาไม่เจอมันเป็นอย่างนี้เราก็ต้อง remove tween ออกก่อนนะฮะมันจะได้นี่เออนี่แล้วก็มันไอ้นั่นออกอะ คลิกขวา clear keyframe ครับผมปุ๊บเห็นไหม keyframe ก็จะหายไปครับแต่ถ้าเกิดเราอยากจะลบเฟรมทำไงคลิกเอ่อคลิกคลิกเลือก keyframe มันจะลบเลือกเฟรมมันจะลบแล้วก็เราก็เลือกอ่า remove frame ครับปุ๊บ เฟรมหายไปแล้วครับเห็นไหมฮะแล้วก็อีกอย่างนึงนะครับการอ่าอ่าลบอีกแบบหนึ่งครับคลิกขวา เลือก clear frame นะฮะนั่นก็จะเป็นเป็นแค่การลบเฟรมไปเฉยฮะ clear frame นะฮะ clear frame มันใช้ลบเฟรมครับผม นะฮะอย่างนี้นะฮะส่วน remove frame คืออะไร remove frame ก็คือการลบเฟรมออกไป ผมเลือกนี่ remove frame ปุ๊บ เช่นมีเฟรมขนาดนี้ใช่ไหมผมเอาเลือกอันนี้มา remove frame ปุ๊บเฟรมหาย เอออย่างเงี้ยฮะมันมันวิธีการนี่ก็ไม่ไม่มีอะไรมากครับผมเอ่อต่อมาจะมาเรียนเรื่องการอ่าน shape tween shape tween คืออะไร shape tween คือการเปลี่ยนรูปแบบรูปแบบอีกรูปหนึ่งไปอีกรูปหนึ่งอย่างอย่างเอ่อประมาณ สามเหลี่ยมไปเป็นสี่เหลี่ยมอะไรประมาณนี้ครับ มันยังไงครับเรามาดูกันครับสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมมันจะเป็นมันจะเป็นไปได้ยังไงครับมัน impossible มากไม่หรอกครับ ตอนแรกให้คุณนะสร้างรูปนี้ขึ้นมา เช่นผมเอารูปสี่เหลี่ยมใช่ไหมฮะจากนั้นมาเฟรมที่ยี่สิบครับ เฟรมที่ยี่สิบครับ จะเฟรมที่อะไรก็ได้มันไม่ต้องกำหนดหรอกครับ แล้วแต่คนทำครับเฟรมที่สิบแล้วกันครับว่านี่มัน ไอ้นี่ลบออกไป remove frame ออกไปเออมันเกะกะฮะเฟรมที่ยี่สิบกด เอฟ หก ครับปุ๊บลบรูปออกไปครับ แล้วก็เลือกเป็นรูปวงกลมแทนนะฮะเอาไปใส่รูปวงกลมแทนเห็นว่าเฟรมหนึ่งเป็นสี่เหลี่ยม อันนี้เป็นนี่ฮะคลิกขวาไม่ใช่ Create Motion นะครับ แต่เป็น Create Shape Tween แทนนะครับ ลองดูครับ ว้าวเปลี่ยนเป็นวงกลมเห็นไหมครับ กด Enter ฮะมันจะเป็นการเล่นนะฮะ นี้เลยครับ สุดยอดมากเลยครับจอร์ด Shape Tween ก็มีแค่นี้แหละมั้ง แต่มันไม่ค่อยมีอะไรมาก Shape Tween นั่นก็ จากอีกรูปนึงไปอีกรูปหนึ่งถ้าเกิดรูปหนึ่งไปอีกแบบหนึ่ง อ่ายังไงอะบอกยังไงดีวะอย่าอีกรูปหนึ่งเป็นดาบแต่อีกรูปเราจะให้แปลงดาบเป็นโล่เนี่ยมันจะออกมากากๆนะฮะมันจะเป็นแบบเป็นเส้นๆอะไรฝอยๆกลายเป็นโล่มันจะดูไม่ธรรมชาติอะอะไรประมาณนั้นนะครับเอ่อส่วนเรื่องความเร็วนะความเร็วในการแสดงเราจะทำไงเช่นนี้เฟรมที่ยี่สิบ เฮ้ยมันมันมันเร็วยังวะนะเราก็ดึงดึงมาดึงมาเฟรมที่หกสิบ มันก็ช้าเห็นไหมครับมันกว่าจะกว่าจะถึงเล่นเฟรมที่หนึ่งหกสิบมันก็ช้าถ้าเกิดจะให้เล่นเร็วๆดึงมานี่ปุ๊บ ปุ๊บเสร็จปุ๊บเสร็จปุ๊บเสร็จเห็นไหมฮะโอเคแค่นี้การ tween ก็มีอะไรมากครับขี้ๆครับส่วนมาการการทำ Animation แบบ frame by frame frame by frame คืออะไร frame by frame ก็คือการทำ Animation แบบวาดทีละรูปนะฮะ อย่างที่เขาทำการ์ตูนก้างกันแหละครับเขาเรียกว่าการทำ Animation frame by frame ครับตัวอย่างนะฮะผมจะใช้บัตนะฮะสร้างรูปมานะฮะอ่าผมจะวาด การ์ตูนก้างนะฮะอันนี้เป็นหัวนะฮะแล้วก็วาดลงมา ขานะฮะขา ตัวตัวอย่างนี้นะฮะ จากนั้นนะครับมาอีกเฟรมเอ้ยเดี๋ยวลงไปเดี๋ยวคนงงนะฮะ มาเฟรมที่สองครับกด F F เราจะไม่กด เอฟ หก ครับถ้าเกิดกด เอฟ หก ภาพมันยังอยู่ใช่ไหมฮะเราต้องการให้ภาพเปลี่ยนทุกๆเฟรม ไม่ คุณกด เอฟ เจ็ด มันจะเป็นการสร้างคีย์เปล่าเห็นไหมฮะสร้างคีย์เปล่าคีย์เปล่าแบบไม่มีอะไรเลยนะฮะส่วนถ้าเกิดกด เอฟ หก มันจะเป็นการสร้างแบบเอารูปเดิมมางี้ใช่ไหมเราเราก็ค่อยมาเปลี่ยนอะไรอย่างงี้แต่ไม่ใช่ เอฟ เจ็ด หายไปแล้วก็วาดใหม่ เอฟ เจ็ด หายไปแล้วก็วาดใหม่ แล้วคุณจะงงว่า เอ้า มันได้มีรูปไว้ข้างหน้าแล้วกูจะไปรู้ได้ไงว่ากูวาดถูกหรือเปล่า นี่ฮะ กดตรงนี้ฮะ onion skin นะฮะ ปุ๊บ มันจะเห็นภาพเฟรมแรกฮะ ภาพเฟรมเฟรมแรกนะฮะ มันจะเห็นเราเราก็วาดวาดต่อได้เลยนะฮะถ้าเกิดเฟรมแรกก็มีรูปเลยลบออกไปปุ๊บมาดูเฟรมสองมันเอาเฟรมแรกก็มีรูปมันจะมันจะไปมีมีไอ้เหี้ยนี่ได้ไงโอเคลำเฟรมแรกอยู่ฮะ มาเฟรมสองโอเค กดแล้วก็วาดต่อนะฮะ วาดต่อ ปุ๊บทำขาคนกำลังวิ่งนะฮะ อย่างนี้ใช่ไหมฮะ วิ่งอย่างนี้ฮะ เอฟ เจ็ด ปุ๊บวาดต่อ
Uncovering the ways to plan the next big attack while they were counting down the ways to tap the brother in to be right back after this, the unavoidable kiss with a minty fresh death breath is sure to outlast this catastrophe. Dance with me, cause if you got the poison, I've got the remedy. The remedy is the experience. This is a
โอเคเราก็วาดเสร็จแล้วครับเป็นการคนวิ่งมาสะดุดขี้ตีนมดล้มนะฮะแล้วกด enter ดูครับ เฮ้ย เฮ้ยสะดุดปุ๊บเฮ้ยสะดุดปุ๊บปุ๊บไม่มีอะไรครับ กด Ctrl เอฟ ห้า นะ จะเป็นการโชว์ไฟล์แฟลชอีกแบบหนึ่งฮะ อ่า เห็นไหมมันจะเล่นวนไปวนมานะ เพราะว่าเราทำไว้แค่นี้มันก็เลยเล่นแค่นี้นะครับ เห็นไหมครับ ปรับ ปรับนี่คือการทำ Animation แบบ frame by frame ครับผม ง่ายมากเลยนะฮะ ส่วนเราจะมาเซฟกันนะ save as นะฮะ save as อันนี้เอ่อจะเป็นการ เอฟ แอล เอ จะเป็นไฟล์แฟลชนะฮะ เพื่อเราเปิดมาแก้ไขทีหลังได้หรือว่าทำต่อได้นะครับ ส่วน export export คือจะทำแบบเอาออกมาเป็นไฟล์วิดีโอ หรือว่าเอามาเป็นไฟล์ W เอ้ย เอช ดับเบิลยู เอฟ นะครับไว้ใช้ในอินเทอร์เน็ตนะครับ เป็นไฟล์แฟลชนั่นเองนะครับ กด export image นี่จะเป็นการเอาทำเป็นรูปนะฮะ export movie ครับ จากนั้นก็เลือกนามสกุลครับ Flash Windows Movie เอ วี ไอ QuickTime อะไรก็ว่าไปครับ ก็เซฟนะฮะแค่นี้ครับ นี่ก็เป็นการ basic การใช้ Adobe Flash ทำ Animation เบื้องต้นนะครับ ยังมีอันอื่นอีกที่ไม่ได้ที่ยังไม่ได้สอนนะครับ แต่เอา basic ไปก่อนแล้วกันครับ ลองลองไปทำดูนะครับว่าเป็นยังไง